มาแล้วครับ Xiaomi ที วี Stick เสียบเข้าช่องตรงนี้เลย นี่ เราต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ กับ ยู เอส บี port เพิ่มนะ ขึ้นมาหน้านี้เลย control ผ่านรีโมทตัวนี้ ลงแอปเพิ่มได้นะ สมมติเราจะลงแอป ไลน์ ที วี ไลน์ ที วี YouTube ได้หมดเลย ใช้เน็ตจากมือถือนะครับ ความเร็วความช้าอยู่ที่เน็ตของเราแต่ก็โอเคแหละ เพิ่มเสียงลดเสียงที่ผมอะไรได้ปกติ อ่าเนี่ยนะครับ อ่าดู YouTube ได้ด้วย สักครู่ ตัวนี้มันสามารถทำ อ่า Chromecast ได้ด้วยนะครับ สะท้อนหน้าจอได้ด้วย แต่จริงๆเล่นผ่านแอปไปก็โอเคไม่ต้องสะท้อนหน้าจอหรอก มือถือเราจะได้ทำอย่างอื่นได้นะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนคือต้องมาปลดล็อกหน้าจอก่อนนะครับ ให้มัน ดูหนังตอนรถเคลื่อนที่ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ กับ ยู เอส บี นะครับ
ไม่เป็นไรได้ได้ได้
พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต stop แป๊บหนึ่ง อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ ขอถอดออกก่อนนะครับ จะได้เห็น นี่ครับ เพิ่มพอร์ตนี้นะครับ พอเพิ่มพอร์ตนี้เข้าไปปุ๊บ เราก็เอาตัว Mi Stick เนี่ยมันก็จะมีสายสองเส้นมานะครับ ยู เอส บี เส้นข้างบนนะครับ แล้วก็ไอตัวของมันเนี่ยครับ เสียบข้างล่างนะครับ เสียบไว้แค่นี้ครับ แล้วก็ที่หน้าจอเรานะครับ เข้ามาที่ เอ วี นะครับ แล้วก็เลือก ดี ที วี นะครับ แล้วก็รอมันโหลด สักครู่ ประมาณนี้ครับ ก็จะใช้งานได้เลยนะครับ คันนี้เป็นรถ Toyota C-HR ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็มาปลดล็อกหน้าจอที่ร้าน PMC แล้วก็เพิ่มพอร์ต ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ข้างล่าง หนึ่ง พอร์ตนะครับ เพิ่มตัวจับมือถือนะครับ ของแท้ของญี่ปุ่นนะครับ เปลี่ยนฝาครอบใสนะครับ แล้วก็ใส่กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับของ Viofo นะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังของ Viofo อยู่นะครับ ในระหว่างที่เราติดตั้งกล้องบันทึกแล้วก็ ทดสอบ Mi Stick ไปพลางๆนะครับ Mi Stick หาซื้อได้ที่ Lazada นะครับ ทางร้านไม่ได้ขายนะครับ แต่ทางร้านมีให้ลูกค้าลองเฉยๆนะครับ แต่ใช้ง่ายนะครับ ดูหนังดู YouTube ดู LINE ที วี โหลดแอปเพิ่มได้นะครับ เวลาจะโหลดแอปก็ เข้าไปที่ Play Store มันเป็นมันมี Play Store ให้นะครับ ก็ไปโหลดแอปเอานะครับ แล้วก็การใช้งานก็แชร์ Hotspot จากมือถือเรานี่แหละ เข้าไปที่ตัว Mi Stick แล้วก็ใช้งานได้เลย
Balance กับซันไบ
นะครับ ไม่วุ่นวายนะครับ มันมี Chromecast ในตัวสะท้อนหน้าจอได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับ กล้องหน้ากล้องหลัง Viofo เอ หนึ่ง สอง เก้า Duo นะครับ รุ่นนี้ดูผ่านมือถือได้ มี จี พี เอส กับมี Wi-Fi built-in นะครับ อันนี้คือกล้องหน้านะครับ เดี๋ยวไปถ่ายกล้องหลังให้ดูอีกทีนะครับ โอเค